อันนี้เป็นวิธีเทเชื้อเห็ดนะคะ เทเชื้อเห็ดใส่กับฮากต้นไม้ มื้อนี้สิทดลองเป็นฮากกอหญ้า ก็คือเฮาขุดโดยรอบ โดยรอบ เสร็จปุ๊บ เฮาเอาน้ำเชื้อเห็ดของเฮานะคะ เทราดเลยนะคะ เทราด เดี๋ยวฮากต้นหญ้าเขาสิมาดูดซึมเองนะคะ เสร็จปุ๊บ ให้ดินกลบนะคะ ดินกลบ กลบไว้ กลบเสร็จปุ๊บ เอาหญ้าปิดไว้นะคะ พอฮากหญ้าตัวนี้มันมาดูดกินเชื้อเห็ด แล้วฮากหญ้ามันยาวออกมา มันก็สิเป็นเห็ดเกิดออกมาตามฮากหญ้านะคะ ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ นี่คือเห็ดของเฮานะคะ เห็ดอันนี้ถืกหอยทากกิน ซึ่งได้เอาเปลือกไข่โรยไว้แล้วนะคะ ได้เอาเปลือกไข่โรยไว้แล้ว ตอนที่บ่ทันโรยนี่เปลือกหอยทากมันเลยมากินเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เอาเปลือกไข่โรยไว้แล้ว แสดงว่าหอยทากบ่มีแล้วนะคะ เห็ดดอกนี้ก็เลยยังอยู่นะ จ้า